อาชีพระดับเทพเจ้าแห่งแมลงภัยพิบัติตอนที่ 68 หมัดเทพจอมราชันพิทักษ์นรก ได้เวลาลุย อะไรกัน กระดานเทพจำลอง อันดับหนึ่ง เจียงเฉิน สังกัดต้าเซี่ย ผ่านบททดสอบแห่งพลังเข้าสู่ด่านที่สอง บททดสอบความเร็ว อันดับที่สอง หยินอู่เซี่ย สังกัดเกาะโพ้นทะเลทั้งสาม บททดสอบแห่งพลัง ประตูหินบานที่ 50 อันดับสาม อ่าวเฉียน สังกัดเกาะโพ้นทะเลทั้งสาม บททดสอบแห่งพลัง ประตูหินบานที่ 47 อันดับที่สี่ โอหยางเย่ สังกัดเกาะโพ้นทะเลทั้งสาม บททดสอบแห่งพลัง ประตูหินบานที่ 46 อันดับห้า จู้ไป่เทียน สังกัดเกาะโพ้นทะเลทั้งสาม บททดสอบแห่งพลัง ประตูบานที่ 45 อันดับห้า เฟิงหยุนอี้จี สังกัดต้าเซี่ย บททดสอบแห่งพลัง ประตูหินบานที่ 45 เจียงเฉินผ่านด่านใน1 วินาทีงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ตาแก่กู้ เจียงเฉินทำได้ยังไงกัน ก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน เขาไปฝึกฝนอยู่ที่ห้วงลึกเกือบ2 เดือนกว่า หรือจะเป็นเพราะอาชีพเทพสายความมืดนั่น แค่2 เดือนกว่าๆก็มีพลังกายมหาศาลขนาดนี้ได้เลยเหรอ กล้าดีอย่างไรมาเบียดจู้ไปเถียนแห่งสำนักวิชาเทพของฉันไปอยู่อันดับที่ห้าได้ เจียงเฉินนี่มันแปลกๆเขาโกงหรือเปล่า หรืออาจจะกินอะไรบางอย่างเข้าไป ยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ตอนตกก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น ด่านที่สอง บททดสอบความเร็ว คำอธิบาย เมื่อเข้าสู่สนาม จะถูกโจมตีด้วยพลังกระบี่จากเสาหิน เงื่อนไขในการผ่านเรียกหนึ่งข้อ หนึ่ง ยืนหยัดอยู่กับที่3 นาที หลบพลังกระบี่หากถูกโจมตีสามครั้งจะตกรอบ วงเล็บตาย สอง หาทางออกจากเขาวงกตระหว่างทาง ให้หลบพลังกระบี่หากถูกโจมตีห้าครั้งจะตกรอบ ตาย หมายเหตุ ห้ามทำลายเสาหิน มิฉะนั้นจะตกรอบทันที วงเล็บมึงตาย เขาวงกตบวกกับพลังกระบี่เลย ช่างวิปริตเสียจริง แต่ด่านนี้สำหรับฉันก็เหมือนแค่มาเดินเล่น ดวงตาแห่งความว่างเปล่า เปิดแผนที่ทั้งหมด สายฟ้าวาบ แค่พุ่งไปให้ถึงเส้นชัยด้วยความเร็วสูงสุดก็พอแล้ว เสี่ยวฉาน หยั่งรู้อนาคต3 วินาที ฮึ มีแมลงกาลเวลาฉุนชิวอยู่ พลังกระบี่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ 3 วินาทีก็เกินพอแล้ว กระดานเทพจำลอง อันดับหนึ่ง เจียงเฉิน สังกัดต้าเซี่ย ผ่านบททดสอบความเร็ว เข้าสู่ด่านที่สาม บททดสอบความแข็งแกร่ง เจียงเฉินผ่านด่านที่สองได้ในพริบตา เป็นไปได้อย่างไรกัน ทุกครั้งที่กระดานเทพจำลองเปิด บททดสอบความเร็วเขาวงกตจะถูกตั้งค่าใหม่ทั้งหมด ผู้อำนวยการสำนักเทียนกงแห่งเกาะโพ้นทะเลทั้งสาม แม้แต่ฉันก็ยังไม่รู้เส้นทาง แล้วเจียงเฉินมันรู้ได้ไง ท่านประมุขหยาง เจียงเฉินต้องโกงแน่นอน ใช่ท่านประมุขหยาง โปรดประกาศหยุดการแข่งขันทันที พวกเราต้องการตรวจสอบเจียงเฉินอย่างละเอียด จะตรวจบ้านปู่แกสิ ศิษย์ฉันมันเก่งโว้ย รูปแบบการสอบพวกแกก็เป็นคนเลือก โลกเทพจำลองแกเป็นคนพวกก็เป็นของพวกแก ตอนนี้พอคนของตัวเองแพ้เหมือนหมา ก็เริ่มจะหอนเหมือนหมาแล้วหรือไง กู้ไคเทียน พูดจาให้มันดีๆหน่อย เจียงเฉินแค่ระดับสาม ไม่มีทางทำได้ต้องโกงแน่ๆ แกสิพูดจาเหลวไหล แค่ระดับแปดแต่ปากมีแต่เรื่องเน่าๆ ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรแกเลยนะ คนต่ำๆอย่างแกเป็นผู้อาวุโสแห่งสำนักเทพสงครามได้ยังไงกัน กู้ไคเทียน ตอนนี้แกก็เป็นถึงผู้พิทักษ์ประเทศแห่งต้าเซี่ยแล้ว ไม่คิดจะรักษาหน้าตาประเทศตัวเองหน่อยหรือไง ฮึ มาหาเรื่องให้โดนด่าอีกคนแล้ว ฉันว่าพวกแกคงเป็นหมาให้เผ่าเซียนกับเผ่าสมุทรมานานจนสมองเสื่อมไปแล้วสินะ หุบปากให้หมด ในฐานะกรรมการชั่วคราวของการแข่งขันรอบนี้ ฉันขอประกาศให้พักการแข่งขันของเจียงเฉิน เนื่องจากมีข้อสงสัย แกกล้าดียังไงไอ้คนทรยศ ไอ้เดรัจฉาน กู้ไคเทียน แกอยากตายนักใช่ไหม นี่มันจิตกระบี่ระดับเก้า จี้หลงชิว ถอยไปให้หมด อย่ามารบกวนฉันดื่มชา จี้หลิงชิว นี่แกก็จะเอาด้วยใช่ไหม เป็นระดับเก้าแล้วจะทำไม พวกเรา หยางหมิงก็ หยางหมิง แกไม่มีสิทธิ์ขึ้นนั่งบนโต๊ะ แมลงวันก็ควรอยู่ในที่ของแมลงวัน อึก จี้หลิงชิว แก หยางหมิง หยุดซะ ท่านเหยียนจุน ทำไมท่านถึงห้ามผม หรือว่าจะยอมให้เจียงเฉินนำหน้าพวกเราไปมากกว่านี้ รอบแรกในสนามเหย้าของพวกเรา ถึงแพ้ต้าเซี่ยขึ้นมาจริงๆล่ะก็ หยางหมิง นายดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวที่ใจร้อนไปหน่อย นี่เพิ่งจะด่านที่สองเอง อย่ารีบร้อน เจียงเฉินก็แค่ได้ใจไปชั่วครู่ ถ้าอยากจะฆ่าเขาก็ฆ่าตอนสังหารหกขุนพล ถ้าไม่เสียสละชัยชนะอาจไม่เกิด แผนการใหญ่ในอนาคตก็อาจไม่สำเร็จ ด่านที่สามแล้ว สังหารหกขุนพล ท่านหมายความว่า ก็ตามนั้น ในเมื่อท่านผู้อาวุโสเหยียนจุนมาถึงแล้ว ไยไม่ปรากฏตัวออกมาสนทนากันเล่า ผู้น้อยได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยได้พบท่านตัวจริงเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ในเมื่อสหายจี้เตรียมชาไว้ให้แล้ว ฉันจะให้เกียรติสักหน่อย ท่านเหยียนจุน วันนี้ได้พบท่านตัวจริง ประวัติศาสตร์เมื่อ400 ปีก่อนก็ราวกับมามีชีวิตต่อหน้าฉัน หากจักรพรรดิยังคงอยู่ในต้าเซี่ย ตอนนี้คงจะเป็นภาพที่แตกต่างออกไป ฮึ ยิ่งใหญ่รึ ใกล้จะล่มสลายมากกว่า แม้แผ่นดินจะกว้างใหญ่ แต่ถ้าใฝ่สงครามก็ต้องพินาศ แม้แต่หลักการของบรรพบุรุษก็ยังไม่เข้าใจ มีแต่พวกสอพลออย่างพวกแกเท่านั้นที่ยังคงอาลัยถึงเขา ใฝ่สงคราม หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเขาหัวแข็งเกินไป คุกเข่าให้ใครไม่เป็นกระมัง ถึงล่มสลายไปก็ยังดีกว่าเป็นขี้ข้า อะไรกันเจ้านี่ นี่นายจะมาโต้วาทีกับฉันได้ไง หามิได้ หามิได้ ฉันได้เชิญมาดื่มชาก็เพียงเพื่อให้เด็ก ๆ ได้มีสนามประลองที่ยุติธรรม คิดว่าอย่างไร แค่จิบชาถ้วยเดียวก็ผ่านบททดสอบความแข็งแกร่งด่านที่สามแล้ว จินอูเซียก็เพิ่งจะผ่านด่านที่สอง ดูเหมือนว่าทางฝั่งนั้นจะมีอัจฉริยะที่เก่งกาจถือกำเนิดขึ้นมาจริงๆ แค่ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเติบโตขึ้นมาอย่างปลอดภัยได้หรือไม่ เรื่องนี้ไม่ต้องให้ท่านลำบากใจแล้ว ต้าเซี่ยในตอนนี้จะไม่มีคนทรยศอีก ผ่านห้าด่านข้อที่สี่ บททดสอบความอดทน เงื่อนไขการผ่าน คลานผ่านทางเดินแรงอัดสูงเพื่อไปยังทางออก หมายเหตุ ทางเดินจะหดตัวแบบสุ่มระหว่างทาง ต้องรับแรงอัดได้เท่านั้น ห้ามทำลายทางเดิน ธาตุสายฟ้าในโลกเทพจำลองลดน้อยลงเรื่อยๆ เกรงว่าสายฟ้าวาบเพียงครั้งเดียวคงไปไม่ถึงทางออก ถึงแม้จะมีกายาพิทักษ์นรกค้ำจุน แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะไม่ทำลายทางเดิน ถ้าไม่เปิดใช้ก็คงจะโดนเจาะเป็นรูพรุนแน่ เมื่อเทียบกันแล้ว บททดสอบนี้ยากกว่าบททดสอบความแข็งแกร่งรอบก่อนมาก บางทีฉันอาจจะลองใช้อาชีพหลักของตัวเองดู การเติบโตของสรรพสิ่ง ต้นไม้กลวง สายฟ้าวาบ หืม หายไปเร็วจัง ถ้าจะใช้อีกครั้งคงต้องใช้เวลารวบรวมพลังอีกสักพัก แย่แล้ว เริ่มหดตัวแล้ว การเติบโตของสรรพสิ่ง ต้านไว้ให้ฉัน ไม่ไหว แรงกดดันยังสูงเกินไป ต้านได้ไม่นาน เถาวัลย์ดึง ไม่ดีแล้ว เริ่มหดตัวอีกแล้ว ช่วยไม่ได้ คงต้องเสี่ยงดู สายฟ้าวาบครั้งสุดท้าย ฮึ ผ่านแล้ว ด่านห้า บททดสอบพลังจิต เงื่อนไขการผ่าน ต้านทานการโจมตีทางจิตในสนามและไปยังทางออก ทดสอบพลังจิต ฮึ ท่านต้นไม้ ด่านต่อไปถึงตาท่านแล้ว อันดับแรกอยู่แค่ตรงหน้าแล้ว จบตอนที่ 98 มั้ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับผม